ชมกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผม Jaonai นะครับวันนี้ ผมจะมาเล่นเกม zooda นะครับ แล้วผมก็จะมาเลือกตัวก่อนนะครับอันดับแรก ผมจะเล่นเป็นตัวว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 ัว จิ้งจอก ชื่อว่านิกครับผม เริ่มกันเลย นะนะครับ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  โอ้โหสัตว์เต็มเลย เดี๋ยวอย่าบอกนะผมเล่นแบบไหนเนี่ย บิว บอกได้แอมครับ คุณยาม อืมยิงสัตว์ตัวเองโป่ง สิ มาสิคุณยาม เดี๋ยวสัตว์จะฆ่าคุณเอง โปก แตกหนึ่งนะครับ ฮันแน่จิงโจ้จิ้งจอก โป่งชึบอืมไม่รู้จักสเต็ปการหลบของผมซะแล้ว พวกคุณนี่น่าจริงๆเลย ฮันแน่ โป่งเวฟ ไม่รู้จักผมกันซะแล้วคุณอะไป ฮันแน่ไอ้ จับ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 เนี่ย ช่างมันนะผู้ชม ไปต่อกันเลย กันเลยไปต่อกันเลย ครั้งนี้ผมจะเล่นแบบ แบบไหนดีนี่ แบบสองคนดีกว่า ผมชอบเล่นแบบคู่ เล่นแบบคู่เล่นแบบคู่ จะผมจะได้เล่นกับตัวอะไรมาดูกันตัวเสือฉันก็มี โอ้โอ้โหตรงนี้ ชื่อมันโอ้โหเวลสิบ อืมเน็ตไม่ดี เน็ต เน็ต เน็ตผม วันนี้ผมจะมาแคสกันยาวๆเลยนะครับเนื่องจาก ผมจะชดเชยคลิปที่แล้วเพราะคลิปที่แล้วผมไปทำบุญที่วัด ที่ต่างจังหวัด อันนี้ ผมจะมาแคสยาวๆเลยนะครับอันนี้ no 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 โอ no โอ no โอ no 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 สวยเพื่อน ตอนนี้ยังโหดเลยนะครับ โอ้โหดูดิ วันนี้ผมจะมาเล่นเล่นเกมยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าคลิปคลิปนั้นคลิปที่แล้วนะคะ ผมไปทำบุญที่วัดเนาะ ผมก็เลยอัดสั้นสองนาที แอก ผมก็เลยจะมาแคสยาวๆเลยนะคะ เพื่อชดเชยคลิปที่แล้ว ที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะว่ามันสั้นเกินไปนะครับ โอเคส่วนเพื่อนก็ไม่สนใจเลยเลย เพื่อนอันนี้ เพื่อนโอ้โหเรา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 แอก <laughs> เพื่อนไม่สนเราเลยเดี๋ยวดูเพื่อนเราดีกว่านะครับไม่สิ ไม่สิ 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 โอเค มาตรงนี้ค้าง เน็ตเนาะเน็ต เน็ต คราวนี้ผมจะเล่นตัวเสือแล้วกันครับ มาดีกว่า ตัวกิ้งก่าตัวกิ้งก่ากลุ่มเกียร์นะคะ มันสายขโมย เวลาอยู่อยู่ใกล้ของมันจะแบบมันจะแลบลิ้นออกมาให้มันให้แบบแลบลิ้นออกมามาให้เรานะครับ มันแบบมันจะแย่งอาวุธคน จิ้งจอก <laughs> ทำไมต้องเจอตัวซ้ำด้วย โอ้โห เรียบร้อย จึ๊บเห็นไหมมันจะดูดมานะครับ ส่วนตรงนี้ ก็ได้ skill ซ่อมแซมมา นี่แล้วมันจะได้จะได้ skill นะครับ ฮัลโหล ปาก สวัสดีฉลาม โปก โปก ฮัลโหล แทง แทง แทงไม่ต่อ แทงแล้วไงต่อเสือ เอ้ย ไม่ใช่ จิ้งจอก โปก เออ หุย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  โปก โปกฮ่า โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะซ่อมแซม ไม่สิ พังตัวแล้วก็ เก็บ skill จากโอ่งนะครับ เชฟโอเค go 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 นี้อะไรเพื่อน อย่าบอกนะว่า อ๋อ ไม่มีอะไร เชฟ อืม ไม่ใช่ อันนี้ อืม ฮิวก่อนดีกว่า เอาฮิวผมเหลือศูนย์เอาแล้ว เอาแล้วฮิวเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โป๊กไม่น่าฮิวเลยมาเมื่อกี้โป๊กโอ้นอ โป๊กโป๊ก โป๊กโป๊กอุ้ยจะตายโป๊ก เอก จิ้งจอก จิ้งจอกหกอ่ะฮิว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 ไม่ต้องไปสนมันโจ้ยฮิวก่อน <laughs> อ๋อ เพื่อนใจดี เพื่อนใจดี นี่กด กดเพื่อน หิว โอเคตรงนี้แพนด้ากิน โป โอโนโอโนโอโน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  บิว โอโนติดสตันติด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 สตันเอก เพื่อนไม่ต้องสนใจเราก็ได้เดี๋ยวเพื่อนตายเดี๋ยวไม่ได้ที่หนึ่ง ไม่ต้องสนเราเออปล่อยให้เราตายไม่ต้องสนหนีไป ห้อยห้อยเอาห้อยเอาแฮม เออ เดี๋ยวผมจะดูเพื่อนเรานะคะว่าเราจะได้เข้าสู่ที่หนึ่งไหม จะดูนะครับ ดูกัน ส่วนไฟก็มาแล้ว เป็นความคิดที่ดีครับและมันก็บอกว่าที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับและมันเป็นจริงเพราะไม่มีคนเข้ามาเลย แอบตรงไฟเนี่ยแหละมา แต่ว่ามันก็จะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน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 ไฟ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 เพื่อน หิว แอก เห็นไหม ที่เจ็ด <laughs> กิ้งก่าผมก็อันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปอัพ อัพอันนี้ก่อน อัพกิ้งก่า อะเดี๋ยวเดี๋ยว สามพันจะได้ตัวฉลาม นบ เจ็ดพัน นี่สามพันหกร้อย อัลละ อัลละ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  อัพไม่ได้อีก เซ็งเป็ด ใจเย็นๆเอาไว้ มา เปลี่ยนตัว แล้วคราวนี้ผมจะเล่นตัวเสือแล้วกัน เสือสายล่านะครับ battle เลย battle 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 คู่ตัวกิ้งก่าทุกคนวันนี้เป็นอะไร ผมเปลี่ยนจากจิ้งจอก มาเป็นกิ้งก่า แล้วผมก็จะเจอจิ้งจอกเป็นเป็นเพื่อน คราวนี้ ผมเปลี่ยนจากผมใช้กิ้งก่า เปลี่ยนมาเป็นเสือ แล้วผมก็เจอกิ้งก่า วัด ทำไมแล้วผมต้องใช้เสือสองตาใช่ไหม สามตาเลย แล้วผมจะเจอเสือ ถ้าเกิดไม่เจอ ผมโกรธ โกรธ โกรธ พาเพื่อน โก เสือมันจะมี skill วิ่งไวนะครับ ในน้ำมันก็วิ่งไวเนี่ย เดี๋ยวมันจะวิ่งได้แป๊บเดียว เพราะมันหมด แห่ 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 มันจะข่วนเองนะครับ วิ่ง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 อะไร แฮมอะแฮมอะแฮม โป่ง อะแฮมจะตายโอ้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 อะแฮม เพื่อนระวังตายนะ อะแฮมอะแฮม กอริลลาวิวหนึ่ง ปูบปูบ ปูบ ปูบ อุ้ยจะตายจะตาย บางละจันบางละจันบางละจัน เป็นไงเป็นกันเอก บางละจันบางละจัน บางละจันเป็นไงเป็นกันเข้าตายเลย คราวนี้ผมเล่นแบบห้าคนบ้างดีกว่า เล่นแบบห้าคนเลยจะได้ ไม่ต้องตายจะได้มีเพื่อนเยอะๆ กินน้ำ ที่เรามีเพนด้าด้วยเหรอว้าว ฟลามิงโกยีราฟ หูของแรเยอะนะครับ ตรงนี้ของแรเยอะ มีทั้งของเงิน ระเบิดทอง ทีเดียวตายนี่ไงปืนเงิน ตานี้ผมดวงดีมากนะผู้ชม เกิดมาตรงที่ที่ดี นี่ไงหอกทอง วัด What the What the heck What the heck โอ้ว้าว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 อะไรกล่องนี้ดูใกล้กันปกติ ผิดปกติโป่งโป่ง ไม่ใช่ โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 ว้าวอ้าวหมดอีกเวลาลงน้ำผมชอบหมด อาจจะที่เดิมทำไมเนี่ยอุตส่าห์ข้ามสะพานมาแล้ว อาแฮมอุ้ย ผมสายบวกนะครับอ้าวเออเออเออ สายถอยแล้วกัน มามาลูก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 จิงโจ้ ผมเกลียดลูกจิงโจ้มากเลยเพราะว่าแบบ มันเข้าตีอย่างเดียวแล้วมันก็ไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลย มันสายบวกมันบวกแทนแม่ตัวเองอะเอาสิเอาจริงๆอะ นี่เราต้องฆ่าจิงโจ้อ่ะ เอาละเปิดโหมด เปิดโหมดเอาจริงผมจะเงียบสักพักนะคะเพราะโหมดเอาจริงผมเป็นเงียบ เงียบ Yes! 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 ทุกคนผมได้ที่หนึ่งแล้ว Yes! บอกแล้วโหมดเอาจริงผมใช้ได้ โหมดเอาจริงผมใช้ได้ ทุกคนบอกเร็ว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  ฮ่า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  โหมดเอาจริงผมได้เลย Yes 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 โอ้โห ศัตรู ศัตรู หิวของเราเออควร เรามีขวดนี่ว่ะควรควรควรเออ เสือควรควรแล้วเออขวดจิงโจ้ด้วย เอาสิควรควายแล้วกันเนี่ยควรอีกเออ ไม่มีอาวุธใช้ควรเอาควร รอดีเลยรอดีเลยควรเอารอดีเลยรอดีเลยนั่นแตกหนึ่ง ควรควรควร ควร ฮ่า เราไม่มีอาวุธนะท่านผู้ชม เอาไงดีผมวิ่งหนีก่อนแล้วกัน เพราะเราไม่มีอาวุธท่านผู้ชม ผมต้องหนีก่อน หนีอาวุธ go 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 ไปห้าวต่อกันท่านผู้ชมโหนั่นล้มสองเหรอนั่นน่ะนั่นน่ะแล้วแก้วโอ โอ้ โป้ง แอก <laughs> โอเค เอาละ เชฟ โอเคมาตรงนี้นะครับ เล่นต่อ ผมไม่เปลี่ยนตัวเลยนะครับถ้าเกิดผมเจอเสือผมจะดีใจ มีเสือไหม มีเสือไหมดูล่างซ้ายนะครับ ล่างซ้าย เสือคือเราเสือคือเราใครเจอเสืออีกตัวโอ้โน ปืนเก็บเรียบร้อย เรามีขวดโอ้โหดงดงศัตรูชัดๆเลยโอ้โน โอ้โนโอ้โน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  ดักตรงนี้แหละแล้วก็เพนออยหน่อยออยหน่อยออยน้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 อย ฮิว แล้วก็วัว เออล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง ใครโดนยามฆ่าไม่รู้โป้ยามมาโดนเราฆ่า แอก ดูดิตรงนี้เดือดมากนะผู้ชม เดือดมากเดือดมาก เดือดมาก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  โอเคท่านผู้ชม เอาก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย